ไอ้ที่ขโมยกินเต้าหู้อีกแล้ว
ทำอะไรกินอ่ะ
วันนี้ทำต้มจับฉ่ายสูตรเจที่ไม่มี skill ในการทำอาหารเลยก็สามารถทำได้วันนี้เราใช้นี่น้ำต้มจับฉ่ายสำเร็จรูปสูตรเจ แล้วก็เป็นคีโตด้วยนะว่าไม่มีพวกผักกลิ่นฉุนไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำตาลไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ไม่มีสีเจือปนเลิศจึ้งทำง่ายเดี๋ยวเราไปผัดผักกันแล้วก็ใส่อันนี้บึ้มจบปะ
เนาะ เดี๋ยวเราเอาเต้าหู้มาใส่หม้ออบเอาเราจะได้ไม่ต้องทอดมันผัดผักเลย ใส่เลยเปล่า
ใช่แค่นั้นแหละ ง่ายอะสิ ผัดให้ผักมันเผาก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเข้าไปปรุงรสจบผักเฉาแล้ว
อ๋อ โอเค ใส่ซอสได้เลยปะ
แล้วก็ใส่ซอสได้เลย
มา ซอสนี้เลยมา
โอ้ง่ายมากเติมน้ำลงไปได้เลย ก็ใส่ผักลงไปตุ๋นได้เลยง่ายไหมทุกคนสุภาพบุรุษไม่มี skill ทำอาหารก็สามารถทำต้มจับฉ่ายเจไว้กินได้ช่วงเทศกาลเจใกล้จะมาถึงแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ตุ๋นไปเลยเดี๋ยวเราปิดฝาทิ้งไว้เลยนี่
ตุ๋นไฟอ่อนทิ้งไว้น่าจะสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอเคโอ้
โอ้
ย
ย
มาผักสุกแล้ว เดี๋ยวเราใส่เต้าหู้ต่อเลย เราใส่เต้าหู้เลย โอ้โหโคตรน่ากินเลยว่ะ
อร่อยดิอร่อยไหม
อืม
เข้ม
เฮ้ยเออเข้มข้นอุ้ยเออได้เลยอ่ะลอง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 ร้อนนะ อร่อยเลยอร่อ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 ย
เข้มข้นเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรารอ
เราไม่ต้องเติมอะไรเลยแบบน้ำต้มจับฉ่ายสำเร็จรูปเทใส่ปุ๊บไม่ต้องปรุงอะไรเลย
จบไป
รสชาติเข้มข้นจริงๆ
แค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะน่ากินว่ะเข้มข้นว่ะ โอ้เดี๋ยวมาชิมดูแต่ชิมไม่ในหม้อก็อร่อยแล้วอ่ะ อร่อยลองดูขอชิมคำก่อน เข้มข้นว่ะ
เหรอ
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าขวดหนึ่งสามารถใช้ได้ถึง8
ไม่
ชามอ่ะ
โอ้เข้มข้นจัดเลยนะ ขออีกคำหนึ่งได้ปะ
นะ
ให้หอมก่อนเนี่ยสุดท้ายเห็ดหอมแล้วมา อืม โคตรดีเลย
แล้วคือมันทำง่ายจริงปะจบเลย
ผัดผักต้มน้ำใส่อันนี้จบ
เจนี้นะทุกคนเดี๋ยวพอลลี่ใส่ตะกร้าไว้ให้นะคะในคลิปนี้เลยไปกดได้เลยจ้ะ